ผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะลายไทยลายแพรวานะคะ สีน้ำตาลเปลือกไม้นะคะ แล้วก็ผ้าไหมนะคะ สีขาวค่ะอันนี้สีขาวโอโม่นะคะ คุณลูกค้านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะส่งสินค้านะคะให้กับคุณนะคะ คุณประไพรัตน์นะคะ อยู่อำเภอวังเจ้านะคะ จังหวัดตากค่ะวันนี้นะคะ สั่งซื้อเข้ามาสองชิ้นค่ะ สั่งเป็นนะคะเป็นผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขาสีขาวนะ ที่นุ่มสวมใส่อยู่จะเป็นสีขาวงาช้างนะคะอ่าแล้วก็สำหรับที่คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ จะเป็นสีขาวโอโม่นะคะ จะเป็นสีขาวโอโม่ขาวจั๊วเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยนะ เพราะว่านุ่มก็ได้ตัดนะคะ เป็นคอวีแขนกีบบัวนะคะ คุณลูกค้าขาใส่สวยใส่ง่ายใส่สบายและที่สำคัญคือ match กับผ้าถุงได้หลากหลายหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาใส่กับผ้าถุงที่เรามีอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงค่ะนี่เลยค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าตัดชุดนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดลายแพรวาสีน้ำตาล ผ้าตัดชุดลายแพรวาสีน้ำตาลนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะ ผ้าตัดชุดนะคะ ลายแพรวา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรีทันทีค่ะ คุณลูกค้าค่ะตะกร้าสุดชิคมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมให้ฟรีทันทีนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะนี่สีน้ำตาลเปลือกไม้สีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะผ้าตัดชุดคืออะไรผ้าตัดชุดคือผ้าที่สามารถนะคะตัดได้เลยคุณลูกค้าขาตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดเสื้อแล้วก็ตัดผ้าถุงเป็นแมทกันเป็นเฉดสีเดียวกันนะคะ เรียกว่าผ้าตัดชุดนะคะผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขา best seller ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาขอบอกกันว่าผืนรุ่นนี้ขายดีมากๆ สีนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเปลือกไม้สีน้ำตาลสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยเห็นไหมคะนี่นะคะ อันนี้จะเป็นผ้านะคะ คุณลูกค้าบอกว่าถ้าสั่งซื้อเฉพาะผ้าตัดผ้าถุงได้ไหมได้จากราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้านะคะรับเป็นชุดแบบนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะได้ตะกร้าแถมฟรีด้วยนะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงค่ะ ถ้าสั่งซื้อเฉพาะผ้านะคะ ผ้าสีน้ำตาลผืนนี้นะคะ ไปตัดเสื้ออย่างเดียวได้ไหมได้จากพี่จ๋าราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าสะดวกแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะสะดวกโอน หรือว่าเก็บเงินปลายทาง ทางร้านเราก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบสินค้านะคะ รุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้านะ เข้าดูเข้าชมได้เลย เข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะอันดับแรกคุณลูกค้าต้องกดติดตามให้นุ่มก่อน กดติดตามหรือยังจ้ากดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้มากกว่า สี่พัน รีวิวคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้ากันทุกๆวันนะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้ากันทุกๆวัน ร้านเราก็จัดส่งสินค้าทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าขาตัดรอบตัดบิลนะคะ สิบ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นนะคะสองโมงนะคะ คุณลูกค้าขาสองโมงนะคะ คุณลูกค้าขาบ่ายสองโมงนะ ตัดยอดนะคะ ตัดยอดนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ หลังเวลาที่นุ่มแจ้งไปนะคะ ก็จะเป็นอีกอีกวันหนึ่งนะคะคุณลูกค้านะนะคะ ขอแจ้งตามนี้นะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวจัดส่งไม่ทันนะคะ ทางร้านต้องรีบเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพื่อนะคะบอกว่าถ้าจัดส่งวันนี้ใช่ไหมอย่างเช่นส่งวันพุธใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะเร็วสุดถึงคุณลูกค้าวันพฤหัสช้าสุดคือวันศุกร์นะคะ คุณลูกค้าค่ะทางร้านของเราก็เลยต้องมีความชัดเจนสักหน่อยหนึ่งในเรื่องของเวลานะคะ คุณลูกค้านะ สั่งซื้อสินค้าก่อนบ่ายสองนะคะ สั่งซื้อสินค้าก่อน สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ คุณลูกค้าขา confirm อะไรกันเรียบร้อย จะสะดวกโอนเก็บเงินปลายทางแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลย ทางร้านเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกรูปแบบ แต่ถ้าสะดวกโอนคุณลูกค้าก็ต้องโอนก่อนบ่ายสองนะคะ คุณลูกค้านะ ตามนี้นะคะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลย ถ้ากรณีโอนเนี่ยโอนก่อนเที่ยงค่ะ ขออนุญาตขออนุญาตเปลี่ยนเวลาแจ้งเวลาเปลี่ยนนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะ แจ้งเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่านุ่มก็จะบอกกับคุณลูกค้าตลอดนะคะว่าถ้าเป็นกรณีโอนเงินคุณลูกค้าต้องโอนก่อนเที่ยงนะคะ ทางร้านถึงจะได้จัดส่งนะคะ ภายในวันที่คุณลูกค้าโอน ตามนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ บอกว่าตัดชุดได้ไหมอยากตัดชุดนะคะ อยากตัดชุดนะคะ เป็นทรงไทยเรือนต้นแบบนี้ราคา สองพันแปดร้อย บาท ราคา สองพันแปดร้อย บาท ตามที่นุ่มแจ้งทางหน้า ยูทูบของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลย เราจะมีความชัดเจนมากนะคะ คุณลูกค้าคะถ้าผ้าสำหรับนำไปตัดชุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าสั่งตัดชุดนะคะ เป็นลายแพรวานะ ลายแพรวานะคะ คุณลูกค้าขาขอแจ้งก่อนเนาะ ราคาชุดละ สองพันแปดร้อย บาท แถมสบายด้วยนะคะ มีสบายแล้วก็แถมตะกร้าอีกหนึ่งใบนะคะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวแถมสบายสวยๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ นี่เลยค่ะ แถมสบายสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาตัดชุดนะคะ สีแดงเราก็ทำสบายสีแดงให้นะคะ แถมให้แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมตะกร้าด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะ สั่งตัดชุดนะคะ สั่งตัดชุดลายแพรวานะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าก็สั่งซื้อได้เลย สั่งตัดได้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆเข้าเซตกันเลยแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นนะคะทรงไทยเรือนต้นนะคะ คุณลูกค้านะ มีทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยจิตรลดานะคะสำหรับเสื้อคุณลูกค้าก็สั่งได้นะสั่งได้นะคะ จะเป็นคอสี่เหลี่ยมคอห้าเหลี่ยมคุณลูกค้าก็สั่งได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะสนใจสั่งตัดนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลย ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวนุ่มนะคะ จะจัดส่งให้นะคะนี่เลยค่ะ สั่งตัดชุดก็โอนมัดจำ หนึ่งพัน บาท สั่งตัดชุดก็โอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าคะ นับจากวันโอนนะคะ รองาน เจ็ดถึงสิบ วัน นับจากวันโอนรองาน เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือคุณลูกค้าต้องแจ้งนะคะ รายละเอียดนะคะ เช่น รอบอก ความยาวแขนที่ต้องการความยาวเสื้ออรอบเอว สะโพก ความยาวผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าต้องเตรียมข้อมูลให้ชัดเจน เตรียมข้อมูลให้ชัดเจนค่ะ คุณลูกค้าค่ะนุ่มก็เลยว่า ถ้าคุณลูกค้านะคะส่งนะถ้ามีไลน์เนาะ ถ้ามีไลน์นะคะ คุณลูกค้าก็ add ไลน์เข้ามานะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะส่ง ข้อมูลเบื้องต้นให้คุณลูกค้าทราบก่อนเช่นนะคะ รายละเอียดของที่นุ่มใส่นะคะ เช่นนุ่มใส่รอบอกสามสิบหกความยาวเสื้อเป็นไซส์ทรงครอปเป็นความยาวอยู่ที่สิบแปดนิ้วถ้าความยาวมาตรฐานจะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งแบบนี้ได้ความยาวแขนถ้าชอบแขนสั้นเหมือนที่นุ่มใส่ความยาว แปดจุดห้า ถ้าเป็นความยาวแขนศอกแขนสามส่วนจะยาวอยู่ที่สิบเจ็ดความยาวแขนนะคะที่เป็นแขนยาวเลยนะนุ่มจะใส่อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วคุณลูกค้าเคยตัดที่ความยาวเท่าไหร่หรือว่านะคะชอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้ายังไม่เคยตัดก็วัดจากเสื้อที่เราเคยใส่ที่เราใส่อยู่ปัจจุบันก็ได้นะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวนุ่มเดี๋ยวนุ่มจะได้ตัดให้นะคะคุณลูกค้าค่ะต้องการข้อมูลนะคะต้องการข้อมูลนะคะต้องการข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าตัดไปก็อยากให้ใส่ได้ไม่อยากให้แก้ไขอะไรนะคะเพราะว่าทางร้านต้องแจ้งก่อนว่าทางร้านไม่รับเปลี่ยนไม่รับคืนทุกกรณีนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเป็นงานสั่งตัดเป็นงานสั่งตัดคือเราต้องคุยรายละเอียดกันพอสมควรแล้วนะคะคุณลูกค้านะทางร้านถึงจะได้ตัดได้ทำให้เนาะและที่สำคัญก็คือโอนเงินมัดจำ หนึ่งพัน บาทอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทคุณลูกค้าแจ้งได้นะคุณลูกค้าบอกว่า อย่างเช่นเนาะอย่างเช่นเนาะคุณลูกค้าเมื่อวันก่อนนะคะก็อีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็ถ้าถ้าชุดส่งเสร็จนุ่มก็จะอัดวิดีโอส่งรูปให้คุณลูกค้าใช่ไหมคะคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าก็โอนมาเลยนะคะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสะดวกให้เก็บเงินปลายทางอีก หนึ่งพันแปดร้อย ได้จ้ะได้ทุกอย่างเลยแล้วแต่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะพอใจตรงไหนอะไรยังไงคุณลูกค้าก็แจ้งทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะนี่เลยค่ะจัดส่งนะคะพร้อมของแถมนะคะเดี๋ยวมีนะคะมีผ้าเช็ดมือให้ด้วยเดี๋ยวมีผ้าเช็ดมือไปให้คุณแม่อีกหนึ่งผืนนะคะคุณแม่คะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะวันนี้นะคะก็จะส่งไปที่จังหวัดตากนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่ประไพรัตน์นะคะอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากค่ะขอบพระคุณมากๆเลยจ้า เดี๋ยวไปตัดสวยๆเนาะไว้ใส่ปีใหม่นะคะคุณลูกค้าค่ะไว้ใส่ปีใหม่นี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคุณลูกค้าท่านใดที่กดแล้วก็ฝากกดไลค์นะดูคลิปจบกดไลค์ให้นุ่มด้วยดูคลิปจบกดไลค์กดแชร์ให้นุ่มด้วยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะคะจะเป็นคุณลูกค้าหรือเปล่าเนาะรอดูรอชมจ้าสวัสดีค่ะ